ก็จะมาสอนนะครับวิธีการซ่อมนะ เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็คือใช้ Solid State นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมประกอบเองนะ แล้วก็ ลูกค้าสั่งประกอบนะครับ ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า นะครับ Core ไอ ห้า เมนบอร์ดเป็นของ เอ็ม เอส ไอ Gaming เอ็ม สาม การ์ดจอเป็น Zotac หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกจิก โอ ซี Edition นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็เป็นแรม ของ HyperX ดี อาร์ สี่ นะ ดี อาร์ สี่ นะ ดี ดี อาร์ สี่ HyperX ดี อาร์ สี่ ซึ่งตัวเนี้ยผมประกอบเองนะครับ ก็มี ที่เพิ่มขึ้นมาคือมี การ์ด Wi-Fi นะครับ การ์ด Wi-Fi ก็ตัวเนี้ยถ้า เอ่อจะมีน้องๆท่านไหนนะครับที่อัปเดต Windows เองนะครับ กดอัปเดต Windows เอง Windows มันขึ้นเตือนว่าให้อัปเดต Windows นะฮะ แล้วก็ คุณก็ไปกดอัปเดตเอง มันจะค้างหน้าที่ ให้ รีบูตตลอดเวลานะครับ ก็คือมันจะไม่บูตเข้า Windows นะ เพราะว่าไฟล์มันไม่ครบนะครับ ไฟล์มันไม่ครบ มันเป็นการอัปเดตที่อาจจะผิดวิธีนะฮะ หรือว่าเป็นการอัปเดตแล้วคุณไปปิดเครื่องก่อนนะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับ Solid State นะครับ ซึ่ง คอมที่ใช้ Solid State นะ คอมที่ใช้ Solid State นะครับ มันจะ เวลาคุณบูตไม่ขึ้นนะครับ คุณต้องแก้ไขโดยการอย่างแรกนะครับ ตรงของอ่า พามาดูนี่นะ ตรงของแบต BIOS นะฮะ ตัวนี้แบต BIOS นะ เนี่ย เค ที เอส นะฮะ เป็นแบตนะครับ เบอร์ สองศูนย์สามสอง นะ เบอร์ สองศูนย์สามสอง ซึ่งตรงข้าง BIOS นะครับ มันจะมี jumper อยู่ นี่นะฮะ jumper นี่นะครับ ถ่ายเห็นไหม อ่ะ jumper นะครับ เนี่ย ไว้สำหรับ reset ค่า BIOS นะ ก็คือคุณต้องเอาอะไรก็ได้มาแตะนะครับ พอแตะเสร็จปุ๊บมันจะมีไฟน้ำเงินขึ้น อ่ะ ไฟน้ำเงินขึ้นที่บอร์ด นะครับ บางรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะ คือบางรุ่นเวลาเคลียร์บอร์ดคือเคลียร์อย่างนี้นะครับ เคลียร์ค่า BIOS นะครับ เคลียร์ค่า BIOS ก็คือทำอย่างนี้ คือบางรุ่นก็ ถอดแบตออกโดยการเอาเอ่อไขควงไปเกี่ยวนี้ออกมานะ เกี่ยวปุ๊บนะ แบตมันก็จะเด้งออกมาเห็นไหมมันก็จะเด้งออกมา เอ่อ นิ้วผมค่อนข้างใหญ่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเคแฟลชใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเคนะครับเมื่อเราถอดแบต BIOS แล้วก็ใส่กลับไปเรียบร้อยนะครับก็คือถอดไอเดือยออกมาเนี่ยแล้วก็ถอดฐานกระดุมออกมานะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะ ก็ไปที่หน้าจอคอมนะครับหน้าจอคอมโดยเปิดเครื่องก่อนแล้ว ก็พยายามกดปุ่ม delete นะครับหรือว่ากดปุ่มที่มันแสดงหน้าจอนะครับ บางรุ่น บางรุ่นนะครับตัวของ BIOS เนี่ยจะแสดง ให้กดนะครับว่าเข้า BIOS เนี่ยเป็นฟังก์ชันอะไรนะฮะก็กดตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาพามาดูที่หน้าจอคอมนะครับ โอเคฮะเมื่อเราเปิดหน้าจอคอมออกมานะครับก็คือเปิดสวิตช์เมื่อกี้นะ ก็รอมัน config ค่าสักครู่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานสักหน่อยในการเปิดเครื่องครั้งแรกนะฮะ อ่ะมาละมันบอกให้กดนี่ไหม เอฟ หนึ่ง หรือว่า Setup นะฮะ เอฟ หนึ่ง คือ Setup นะครับ เอฟ สอง คือ Continue นะ เอฟ หนึ่ง คือ Setup เอฟ สอง คือ Continue นะครับ ผมกด เอฟ หนึ่ง นะครับเพื่อทำการ Setup BIOS นะ ก็คือเมื่อกี้ผมเคลียร์ค่า BIOS ไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็คุณจะ ต้องนะครับหา ยู เอส บี boot นะครับพวก Hiren's Boot พวก Windows พี อี นะ ก็คือมันจะเป็น บูตครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นด้วย ยู อี เอฟ ไอ Hard Disk นะครับเพราะว่าเป็นของ Solid State นะครับ ก็ให้หาคำว่า ยู เอส บี ยู เอส บี Handy Drive อ่ะนะครับนี่นี่นี่ ยู เอส บี Key นะครับลากขึ้นมาด้านบนนะฮะหรือว่า บาง รุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นคุณก็ลองลองเซตดูว่าคุณจะเอาเซต ไอ้เจ้า ยู เอส บี Keyboard ไอ้ ยู เอส บี ที่คุณทำบูตเอ่อไดบูตไว้เนี่ยนะครับมาขึ้นอยู่ด้านหน้าทำอย่างไรนะครับก็ลองศึกษาดูนะฮะ ของผมใช้อย่างนี้นะครับเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอส ไอ นะ แล้วก็สำรองนะครับก็คือเอา ยู เอส บี hard disk มาไว้ด้านบนเหมือนกันนะครับนี่ ยู เอส บี hard disk พวกนี้ไว้ด้านบนเพื่อให้เวลาบูตมันจะได้บูตได้นะครับจากนั้น คุณก็เอา Handy Drive นะครับที่ทำไดบูตเนี่ยเสียบเข้ากับเครื่องผ่าน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หลังเครื่อง อ่ะเรามาหลังเครื่องนะครับ เราก็เตรียม ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะฮะเสียบที่ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังเครื่องตัวนี้นะ เห็นไหมเอ่ยตัวเนี้ยผมเสียบไปละ โอเคนะครับ ก็ ไปที่หน้าเครื่องอยู่นะครับ ไปที่หน้าเครื่องแล้วก็ทำการบูตอ่าทำการบูตหนึ่งครั้งเพื่อให้มันหา ยู เอส บี เจอนะฮะ โอเคครับ เมื่อเรามากลับมาสู่หน้านี้นะครับ แล้วก็เซตค่าต่างๆนะครับ ค่าต่างๆนะ ตัวนี้ แรม สิบหก จิกนะครับ เป็น Core ไอ ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ เค ตัวนี้เป็นคอมที่ประกอบน่าจะสักประมาณ สอง ปีได้ละ สองถึงสาม ปีนะครับ ทำการเซฟโดยการ exit นะฮะ แล้วก็ มันจะมีกดปุ่มให้กด save config นะครับ save config อ่ะ จากนั้น มันจะให้บูตนะครับด้วย เอฟ สิบเอ็ด ได้ ถ้าเป็นเครื่องของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ จะทำได้นะครับ บางรุ่นกด เอฟ แปด บางรุ่นกด เอฟ สิบ แล้วแต่นะ เนี่ยผมกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ นี่ให้มันจะให้เลือกว่าไดบูตเป็นอะไรนะครับ ผมเลือก ยู เอส บี Flash นะฮะ ยู เอส บี Flash ยู เอส บี Flash นะเดี๋ยวนี้นะ แล้วกด Enter ครับ ก็เป็น ยู เอส บี อันนี้เป็น Windows พี อี นะครับ Windows พี อี แปด นะ ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้จากในเว็บไซต์นะครับ ที่ซ่อมคอมนะฮะ ทำการลงใน Handy Drive ก่อนนะครับ ก็จะสามารถบูตได้นะฮะ เป็น Windows พี อี นะฮะ Windows พี อี แปด ซึ่งผมจะใช้ Windows พี อี เนี่ยในการ Backup Backup ข้อมูลออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ Backup เลยลง Windows ทับไปข้อมูลเก่าหายนะ ตอนนี้ เรามาดูกันนะครับว่าด้านในมีอะไรนะ คือตัวของ Solid State นะครับ สองร้อยยี่สิบสอง จิก น่าจะเป็น สองร้อยสี่สิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สองร้อยสี่สิบ นะ แล้วมีตรงของขยะอยู่ประมาณสัก สิบ กว่าจิกนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถทำการย้ายไฟล์ได้นะครับ โดยการ คัดลอกนะครับ โดยการคัดลอกนะ คัดลอกไปวางไว้ในไดรฟ์ไดรฟ์อื่นนะครับ ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ก้อน อ่า ทีนี้เป็นการย้ายไฟล์นะครับ ย้ายไฟล์นะครับ ที่บอกไปคือไฟล์ backup นะ หลังจากที่คุณย้ายไฟล์ backup เสร็จนะครับ คุณสามารถ Ghost ได้เลยนะครับ Ghost ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่ Ghost ก็ใช้ แบบเดิมนะครับ ก็คือบูตด้วย Handy Drive นะครับ ที่เป็น Windows สิบ ตัวใหม่นะ Windows สิบ ตัวใหม่นะครับ ก็สร้าง ไดรฟ์บูตก่อนนะครับ สร้างไดรฟ์บูตเสร็จแล้วก็มาเสียบตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวของ Windows ก็จะถูกอัปเดตและติดตั้งต่อไปนะครับ โอเคสำหรับ Handy Drive นะครับ Windows สิบ ที่ใช้บูทเนี่ยนะครับ ลองเออค้นหาในช่องผมก็ได้นะครับ หรือว่าช่อง Social Marketing ก็ได้นะครับ ผมทำวิธีทำแผ่นบูท Windows สิบ ให้แล้วนะครับ ก็คือทำ Handy Drive Boot เนี่ยนะฮะ ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งใหม่ได้เลยนะ โอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะ